คุณผู้ชมครับถ้าจะพูดถึงเกษตรกรบ้านเราเนี่ยโหเก่งๆกันเยอะเลยทีเดียวนะครับอย่างเจ้านี้ครับแบ่งพื้นที่ทำการเกษตรบางส่วนมาเปิดร้านอาหารครับนอกจากสร้างเงินได้เพิ่มขึ้นแล้วยังสร้างความสุขทางใจได้เพิ่มขึ้นอีกเป็นยังไงวันนี้ผมพาไปพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจนี้กันครับ ป้าต่อยครับถามหน่อยช่วงนี้ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะว่าไงคะ ก็ดีนะคะขายดีค่ะ
ขายดีเลยคือคักเลยใช่ไหมครับช่วงนี้วันหยุดนี้แทบไม่ได้พักเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าไม่ได้เริ่มจากขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อน
ใช่ค่ะทำผัก
ทำอะไรมาก่อนครับ
ทำผักมาก่อนค่ะเอ่อก็ปลูกเป็นมีมะระมีแตงกวามีถั่วมีแฟงฟักทองปลูกผักพืชผักทุกอย่างเพราะเราอยู่ใกล้ตลาดไทย
ครับ อ่า ครับผม
การขนส่งมัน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 ง่าย
อืมมันง่าย
มันใกล้
ครับ
ก็เลยปลูกอันนั้นมาพักหลังแล้วไม่ไหว
อืม ครับ
ลูกน้องอะยาก
อืม
ก็เลยต้องเปลี่ยนลองเปลี่ยนดูก็ลองลองทำดูตอนแรกก็สร้างแต่ข้างบนเล็กๆ
อ่าครับ อ่า
เพราะเราทำคือลูกก็ได้อยู่กับเรา
ครับ
เราเรียกลูกมาทำหมดเพราะเราทำสองคนไม่ไม่ไหว เราก็เรียกลูกได้มาคือเขาก็ไปหางานทำก็
อืม ครับ
ลำบากอ่ะก็เลยบอกเอากลับมามาช่วยเรา
ครับ อ่ะ
น้องไม่มีงานทำ ก็มามาช่วยขายคือทำนี่ระบบพี่น้องหมด
อืมจริงๆถ้าพูดถึงความพิเศษจุดเด่นของร้านก๋วยเตี๋ยวเราคืออะไรครับ
น่าจะเป็นวิวแล้วก็รสชาติ
ครับ อ่า
อันนี้สำคัญ
อืมถ้าพูดถึงรสชาตินี่ลูกค้ามากินแล้วต้องสั่งเลยคืออะไรครับ
ต้มยำค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเลย
ค่ะต้มยำเลยค่ะ
โอ้โหเป็นที่เด็ดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นสูตรยังไงบ้างครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยรสชาติเขาจะเป็นยังไงครับ
คือก็ธรรมดานี่แหละเราก็ปรุงตามเราชอบของเราเราชอบอ่ะเออโอเครสนี้รสนี้นะแล้วเราปรุงกลางๆ
ครับ ครับ ครับ
ไม่มากไม่น้อยไม่มีอะไรเด่นกว่ากันแต่เราปรุงให้ครบรสอ่ะ
แล้วราคาเริ่มต้นนี่ขายยังไงบ้างครับ
อ่าเริ่มต้นยี่สิบห้าบาท
ครับ
พิเศษสามสิบ
สามสิบบาท
อ่าแต่ส่วนมากลูกค้าไม่สะใจสั่งห้าสิบ
โอ้ก็มีหลายไซส์ให้เลือก
มีค่ะมีค่ะ
โอ้ก็คือเป็นทางเลือกเลยอยากกินแบบไหนก็คือสั่งได้เต็มที่
ใช่ค่ะคุณสั่งมาได้เลยค่ะ คือความพอใจของลูกค้าน่ะ มันคือความสุขของเราอ่ะเห็นลูกค้าสนุกสุขกินกินแล้วเขามีความสุขอ่ะเขาจะพูดกับเราเลยว่าอุ๊ยอร่อยนะมีความสุขนะนู่นนี่นั่นนะบรรยากาศดี
อ่า
หัวใจมันพองโตนะในความรู้สึกเราคือเออเราทำให้เขามีความสุข
ครับ อื มมันก็
มันเหมือนเราแบ่งปันความสุขให้คนอื่นให้ลูกค้า
ครับ อืม
ซึ่งราคาเราก็จับต้องได้ คุณจะมาระดับไหนคุณจะขี่รถราคากี่ล้านโอเค
อืม
คุณเข้าร้านเราแล้วคุณมีความสุขโอเคจบเริ่มจากตัวเราก่อน
ครับ
นะคะ ใจเรารักสิ่งไหนคุณทำไปเลยสิ่งนั้นโดยที่คุณทำแค่พอตัวนะคะอย่าอย่าเกินมากไป
ครับ
นะคะแล้วมันจะเป็นทุกข์กับเราเราทำแล้วเรามีความสุขคนอื่นมีความสุขจบค่ะ